สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจูนลี่เกมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอีเวนท์ใหม่นะคะซึ่งก็เป็นอีเวนต์ของจี้เครื่องรางนั่นเองนะคะสำหรับอีเวนท์ที่แล้วเราไม่ได้ทำคลิปลงเพราะว่าตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่ทำอีเวนต์นะคะเพราะว่าเพชรเรามีน้อยมากแต่แล้วเราก็ทำแล้วก็ฟลุกปิดอีเวนต์มาจนได้ ได้การ์ดใหม่มาด้วยนะคะทุกคนแบบว่าฟลุกมากเลยสำหรับอีเวนต์นี้นะคะก็เป็นอีเวนต์ของจี้เครื่องราง รองเท้าโรลเลอร์ทาสีนะคะก็มีแบบธรรมดาแล้วก็แบบซุปเปอร์ด้วยนะคะซุปเปอร์รองเท้าโรลเลอร์ทาสีนะคะ S บวกทาสีสอง turn และย้าย ทันทีในแถวด้วยนะคะ ทาสีแล้วก็ย้ายในแถวด้วย สำหรับ วัตถุดิบในการ ตามหา จี้นี้นะคะก็จะใช้ A บวกสองชิ้นนะคะแล้วก็ A สามชิ้น A บวกสีแดงนะคะ สีสีแดงนะคะแล้วก็ A สีเหลือง A สีเหลืองนะคะใช้สามชิ้นเพื่อแลก S นะคะ แล้วก็ใช้ S ห้าชิ้นเพื่อแลก S บวกนะคะ แล้วก็ใช้ S บวก รวมกับสีซุปเปอร์ สีสีฟ้าเนี่ยนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้น่าจะได้จากการซื้อ การเติมเงินนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนดวงดีสุ่มได้ ซึ่งก็คงจะเป็นส่วนน้อยมากนะคะทุกคน สำหรับใครที่จะจะทำแบบซูเปอร์นะคะก็ ต้องมาที่ร้านค้านะคะทุกคนแล้วก็มาซื้อ ในราคาแปดสิบเก้าบาทกันเลยทีเดียวทุกคน แพงอยู่นะ ปกติจะขายยี่สิบเก้าบาทไม่ใช่หรอทำไมนี่ขายแพงจังอะ ตั้งแปดสิบเก้าบาท สำหรับใครนะคะสายเปย์ ก็ต้องจัดนะคะทุกคน แล้วก็มีแลกด้วยลูกอมดาว ด้วย เดี๋ยวเราจะไป ดู การรวมนะคะว่ามีการรวมหรือเปล่า อีเวนต์นี้มีการรวมจี้หรือเปล่าเผื่อเราจะรวมเล่นๆดูนะคะ โอ้ไม่มี ไม่มีการรวมใดๆทั้งสิ้น เอ่องั้นเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของจี้นี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่เห็นทองแล้วก็เพชรนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคนเพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วแล้วมานะคะ ก็ทำเราเกือบหมดตัวเลยนะคะทุกคนทั้งรวมทั้งสุ่ม สำหรับจี้นี้นะคะแบบซูเปอร์นะคะก็จะ ทาสี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังสอง turn ก็จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เมื่อตก พื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็ ห้าสิบ ย้ายไปในแถวด้วยนะคะ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานนะคะ ทุกคนแล้วก็ทาสี สำหรับแบบธรรมดานะคะ ก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานนะคะ แล้วก็ทาสีสอง turn แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายในแถวทันที ถือว่าเป็นจี้ที่ดีเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่จะทำอีเวนต์นี้นะคะ ก็ขอให้ปิดกันน้อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรา เจ็บหนักกันมาเยอะแล้วสำหรับแต่ละอีเวนต์นะคะสำหรับอีเวนต์การเล่น อีเวนต์นะคะ ในประจำสัปดาห์นะคะ ก็จะมีกวยเพชรกวยทอง เช่นเคยนะคะ วันพุธกับวันจันทร์ วันจันทร์กับวันพุธนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์ login เจ็ดวัน วันที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเพชร วันที่สอง แสงแห่งเกียรติยศ วันที่สาม บีฮยองฟรี บีฮยองแบบจำกัดวันนะคะ วันที่สี่ เอ่อ แสงแห่งเกียรติยศสายรุ้ง วันที่ห้า เรือบางฟรีหนึ่งวันนะคะ วันที่หก แสงเกียรติยศสายรุ้ง และวันที่เจ็ด สองร้อยเพชรนะคะ แล้วก็ มีอีเวนต์ราตรีสวัสดิ์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เล่นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบห้านาฬิกา นั่นก็คือ สองทุ่มถึง เอ่อ ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะคะ ก็จะได้รับจี้ ตั๋วผู้ชนะนะคะ A คูณหนึ่งนะคะ ก็สามารถสะสมเพื่อไปแลกของรางวัลได้นะคะทุกคน สำหรับของรางวัลนะคะ ที่จะนำมาแลกนะก็คือ หนึ่งชิ้นสามารถรับ สามสิบ เพชรนะคะ แล้วก็สะสมทุกสองชิ้นนะคะ รับลูกบาศก์เพชร แล้วก็สามชิ้นรับ สองร้อย เพชรนะคะทุกคน สำหรับอีเวนต์การเล่นนะคะ ก็จะได้ลูกบาศก์ต่างๆนะคะ แล้วก็จี้ แล้วก็มีสิบเพชรด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะคะสำหรับใครที่จะทำอีเวนต์นี้นะคะ ก็ขอให้ปิดกันน้อยๆนะคะ ทุกคนแต่เรา อีเวนต์นี้เราไม่ทำอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าดูเพชรเราสิคะทุกคนเรามีเพชรแค่สองร้อยห้าเพชรเราจะไปทำอะไรได้คะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืม login เพื่อรับรางวัลกันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยเพชรนะคะ อย่าลืม login กันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเราไม่มีเพชรทำอีเวนต์ค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บาย